สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องข่าว Channel ครับกับผมนครินทร์ศรีเลิศครับวันนี้เราพูดคุยกันต่อนะครับในเรื่องของการลงทุนในหุ้นนะครับวันนี้ก็จะพูดถึงนักลงทุนคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นต้นแบบนักลงทุน แบบเน้นคุณค่านะครับถือหุ้นระยะยาวลงทุนในธุรกิจที่ดีนะครับก็คือคุณอนุรักษ์บุญแสวงนะครับหรือว่าพี่โจลูกอีสานนะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับก็ชื่นชอบนะครับแนวคิดนะครับวิธีทางการลงทุนของพี่โจนะครับซึ่งผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ติดตามศึกษาข้อมูลนะครับจากการให้สัมภาษณ์นะครับงานสัมมนาที่พี่โจลูกอีสานนะครับได้พูดไว้นะครับ มีห้าข้อนะครับที่เป็นวิธีการเลือกหุ้นนะครับที่พี่โจลูกอีสานนะครับได้สรุปไว้นะครับแล้วผมเอามาเล่าต่อให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับเพื่อที่จะ เป็นตะแกรงร่อนนะครับหรือว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่จะหาหุ้นสำหรับการลงทุนระยะยาวที่เป็น วี ไอ นะครับ ข้อแรกนะครับ ต้องเป็นหุ้นที่ไม่ถูก disruption ครับก็คือถ้าเป็นธุรกิจที่จะถูก disrupt นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยกำไรจะลดลงอย่างมากนะครับหรือว่าอาจจะถึงขาดทุนได้นะครับเพราะฉะนั้นข้อแรกเลยนะครับที่ต้องเลือกหุ้นก็คือว่าต้องเลือกหุ้นที่ไม่ถูก disrupt ครับธุรกิจอะไรที่จะเป็นธุรกิจที่เป็น sunset นะครับเป็นธุรกิจตะวันตกดินไปแล้วพวกนี้นะครับเราก็ไม่ควรเข้าไปลงทุนนะครับก็มีหลายธุรกิจนะครับที่พี่โจเคยยกตัวอย่างไว้นะครับอย่างเช่น หนังสือพิมพ์นะครับสื่อสิ่งพิมพ์นะครับพวกนี้นะครับก็มีแนวโน้มที่จะถูกทดแทนด้วยเทคโนโลยีต่างๆได้นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับควรจะเลือกลงทุนที่บริษัทที่อยู่ในเทรนด์ของธุรกิจใหม่ๆมากกว่านะครับ ข้อสองนะครับสัดส่วนที่ดูนะครับในเรื่องของการลงทุนนะครับก็คือในส่วนของกำไรต่อหุ้นนะครับหรือว่า earning per share นะครับ ของพี่โจนะครับจะใช้สัดส่วนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือว่าหุ้นที่จะเข้าไปลงทุนนะครับควรจะมีกำไรต่อหุ้นเนี่ยเติบโตในระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเลือกเป็นธุรกิจที่เติบโตประมาณเท่านี้นะครับที่จะเข้าไปลงทุนได้นะครับ นะครับข้อสามนะครับที่พี่โจจะไปดูนะครับก็คือเป็นธุรกิจที่มีความสามารถในการแข่งขันนะครับ ก็คือจะต้องได้เปรียบมีข้อได้เปรียบคู่แข่งนะครับเพราะว่านักลงทุนที่ถือหุ้นแบบ วี ไอ นะครับจะถือหุ้นในระยะยาวนะครับบริษัทที่เก่งกว่าคู่แข่งนะครับในธุรกิจเดียวกันนะครับสมมุติว่าเป็นธุรกิจที่ทำ คล้ายๆกันนะครับเป็นธุรกิจโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลก็มีหลายโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลไหนเก่งกว่ากันนะครับมีความสามารถในการทำกำไรอยู่ตรงไหนนะครับ นะครับหรือว่าธุรกิจที่คล้ายๆกันนะครับธุรกิจ ค้าปลีกอะไรพวกนี้นะครับก็มีหลายอันนะครับนักลงทุนก็ต้องเลือกนะครับที่เป็น เจ้าตลาดนะครับมีความสามารถเหนือกว่าคู่แข่งนะครับอันนี้จะถือว่าเป็นการได้เปรียบที่ค่อนข้างที่จะยั่งยืนนะครับ ความสามารถในการแข่งขันแบบนี้นะครับก็จะเป็นคุณสมบัติที่หุ้นนะครับที่นักลงทุนระดับ ที่เป็นเซียนหุ้นนะครับที่ลงทุนระยะยาวเนี่ยเข้ามาถือหุ้นนะครับ นะครับ ข้อสี่นะครับเป็นคุณลักษณะนะครับของบริษัทที่มีผู้บริหารที่เก่งนะครับ ผู้บริหารที่เก่งนะครับอนอกจากบริหารเก่งนะครับ ก็ดูได้จากเรื่องของการมี passion นะครับ มีความตั้งใจนะครับ ในการทำให้บริษัทของตัวเองเติบโตนะครับ แล้วก็ ธุรกิจเนี่ย มีความสามารถในการแข่งขันมากขึ้นนะครับ สามารถที่จะทำธุรกิจขยายออกไปได้นะครับ มี passion ในในทางที่ดีนะครับ ก็ บางการให้สัมภาษณ์นะครับพี่โจบอกว่าบางผู้บริหารบางคนนะครับ มีความเก่งนะครับแต่ว่าเป็นการเก่งในเรื่องของการเล่นหุ้นของตัวเองนะครับ ก็คือซื้อซื้อขายขายหุ้นของตัวเองนะครับ แบบนี้นะครับ นักลงทุนที่จะเข้าไปลงทุนนะครับ ก็ต้องดูพฤติกรรมของ ผู้บริหารด้วยนะครับนะครับ เพราะว่าผู้บริหารบางคนนะครับ เป็นผู้บริหารใหญ่นะครับ แล้วก็ถือหุ้นตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ซื้อซื้อขายขายหุ้นครับ สุดท้ายหุ้นก็ไม่ไปไหนนะครับ เพราะว่าโดนกำหนด ช่วงราคานะครับ ขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้นะครับ โดยผู้ถือหุ้นรายใหญ่เองนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ หุ้นมันก็ไม่ขึ้นสักทีนะครับ แล้วก็ทั้งที่ผลประกอบการอาจจะดีนะครับ แต่ว่าผู้บริหารเนี่ยซื้อซื้อขายขายหุ้นของตัวเองแบบนี้นะครับ แบบนี้เนี่ยนักลงทุนที่เป็น วี ไอ ระยะยาวนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ แล้วก็ไม่เข้าไปลงทุนในหุ้นแบบนี้ดีกว่านะครับ นะครับ ข้อที่ห้านะครับไม่ได้เกี่ยวกับคุณสมบัติของหุ้นนะครับ โดยตรงนะครับใน การที่สรุปของพี่โจลูกอีสานมานะครับ ข้อที่ห้าเป็นช่วงของการซื้อนะครับ เป็นจังหวะของการซื้อหุ้นนะครับนักลงทุนแบบเน้นคุณค่า วี ไอ นะครับ เขาจะซื้อหุ้นในช่วงที่ราคาหุ้นนั้น มีวิกฤตนะครับ ราคาหุ้นมันตกต่ำนะครับ ไม่ได้ไปซื้อในช่วงที่ราคาแพงนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่ซื้อหุ้นนะครับ ที่ดีในราคาที่สูงเกินไปนะครับ ไม่ว่าไม่ว่าหุ้นตัวนั้นจะดีขนาดไหนก็ตามนะครับ ก็ต้องรอให้ราคามันลดลงก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยซื้อหุ้นที่ดีในช่วงที่ผิดจังหวะนะครับ ก็จะติดดอยนะครับ ก็จะเป็นการลงทุนที่ไม่ดีได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ไปสอดคล้องกับหลักการลงทุนของนักลงทุนระดับโลกนะครับ ที่เป็นนักลงทุนแบบ วี ไอ เหมือนกันนะครับ อย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ ผมเคยอ่านเจอนะครับว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์นั้น บางทีรอซื้อหุ้นตัวหนึ่งนะครับ เขาเคยซื้อหุ้นโคคาโคล่านะครับ เขาอยากซื้อในราคาที่เขาอยากจะได้เนี่ยนะครับ เขารู้ว่าเป็นหุ้นที่มันดีนะครับ แต่เขารอ สิบสี่ ปีนะครับ กว่าจะได้ซื้อหุ้นตัวนั้นมานะครับ อันนี้เป็นเป็นศาสตร์และศิลป์นะครับ เพราะว่าการรอซื้อหุ้นในจังหวะที่เหมาะสมนะครับ ในระดับราคาที่ไม่แพงเกินไปนะครับ จะทำให้ประสบความสำเร็จในการลงทุนได้นะครับ ในระยะยาวนะครับครับ และอันนี้คือข้อสรุปนะครับ ห้า ข้อซึ่งผมสรุปมาให้นะครับ ซึ่งเป็นหลักการเลือกหุ้นลงทุนนะครับ ของ นักลงทุนต้นแบบของไทยคนหนึ่งนะครับ ก็คือคุณอนุรักษ์บุญแสวงหรือพี่โจลูกอีสานนะครับ นะครับ พี่โจก็เป็นต้นแบบที่ดีนะครับ ให้กับนักลงทุนทั้งวิธีคิดวิธีเลือกหุ้นนะครับ แล้วก็เคยเป็นอดีตนายกสมาคมลงทุนหุ้นแบบเน้นคุณค่าด้วยนะครับ แล้วก็ชีวิต ประวัติความเป็นมาของพี่โจเนี่ยนะครับ เป็นต้นแบบที่นักลงทุนหลายๆคนควรจะเดินตามนะครับ เรื่องความพยายามเรื่องความอดทนนะครับ ในการถือหุ้นจนประสบความสำเร็จนะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสต่อไปเนี่ยผมจะได้มาเล่าถึงเรื่องของ สิ่งที่พี่โจแนะนำนะครับสำหรับนักลงทุนนะครับ เดี๋ยว ในเทปต่อไปนะครับ เรามาพูดกันนะครับว่า ห้า ข้อนะครับที่ พี่โจได้แนะนำไว้นะครับ ว่าถ้าอยากลงทุนให้ประสบความสำเร็จในหุ้นนะครับ ต้องทำอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้ผมนครินทร์ศรีเลิศกับช่องข่าว Channel นะครับ ช่วงหยิบหุ้นมาคุยนะครับ ลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องนี้นะครับ ถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ